สวัสดีค่ะ aom ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวเรื่อง Carrie Soto is Back นะคะ เขียนโดย Taylor Jenkins Reid ซึ่งเป็นนักเขียนคนเดียวกันกับเรื่อง Seven Husbands of Evelyn Hugo ที่โด่งดังค่ะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของ Carrie Soto เขาเป็นนักเทนนิสหญิงค่ะ แล้วก็เป็นอดีตแชมป์มือวางอันดับหนึ่งของโลก แล้วก็เป็นเจ้าของสถิติแกรนด์สแลมที่แบบมากที่สุดในโลกด้วยนะคะในเรื่องเนี่ยตัวของแครีเองเขาได้เหมือนกับ retire ไปแล้วออกจากวงการไปแล้ว แต่ว่าบังเอิญมีนักเทนนิสหญิงอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่านิกกี้ชานที่กำลังจะล้มสถิติของแครีได้ ตัวเขาก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะกลับคืนสู่วงการอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าการกลับมาของแครีนะคะก็คือเป็นไปท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย คือจริงๆก็มีแฟนคลับมีหลายๆคนที่รอคอยการกลับมาของแครีอยู่ แต่ก็มีอีกหลายคนด้วยเหมือนกันที่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ แล้วก็มีข้อกังขาว่าด้วยอายุของแครีนั้นซึ่งค่อนข้างเยอะสำหรับเอ่อการเป็นนักกีฬานะคะ คือเขาจะสามารถกลับมาประสบความสำเร็จได้อีกจริงๆหรือเปล่า ในเล่มนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็จะเล่าไปถึงช่วงวัยเด็กของตัวแครีก่อนว่ากว่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่จะขึ้นมาประสบความสำเร็จในฐานะนักเทนนิส เป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลก เป็นเจ้าของสถิติมากมาย เออเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เขาต้องซ้อมยังไงบ้าง มี mindset แบบไหนที่พ่อของเขาที่เป็นโค้ชด้วยเหมือนกันนะปลูกฝังให้เขาบ้างนะคะแล้วหลังจากนั้นน่ะเรื่องก็จะกลับมาเล่าในช่วงปัจจุบันของของตัวแครีซึ่งก็จะเป็นช่วงที่เขาตัดสินใจว่าเออจะกลับมาแข่งในทัวร์นาเมนต์อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วในเล่มนะคะเราก็จะได้เหมือนกับเห็นพัฒนาการของตัวละครของแครีนะคะเอ่อผ่านทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่แครีต้องแข่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Australian Open เป็น French Open Wimbledon หรือว่า ยู เอส Open ค่ะพูดถึง plot นะคะ เอาจริงๆเล่มนี้ไม่ได้มี plot อะไรมากมายนะคะ ก็เป็นเรื่องของเอ่ออดีตนักกีฬาคนหนึ่งที่อยากจะกลับมาทวงแชมป์ของตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องเหมือนกับฝ่าฟันถ้าเอ่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ ฝ่าฟันขีดจำกัดทางร่างกายต่างๆของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะกลับมาแบบยืนหนึ่งได้อีกครั้งหนึ่ง เรื่องมันก็ประมาณเนี้ย คือ plot มันก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ ตอนแรกอะเราคิดว่าตัวเราจะไม่ค่อยอินกับ plot สไตล์นี้ คือสไตล์เรื่องชีวิตของนักกีฬา เพราะว่าส่วนตัวไม่ได้ดูกีฬาอยู่แล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออ เฮ้ย อ่านเราจะอินหรือเปล่านะ แถมยังเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างเฉพาะเจาะจงอย่างเทนนิส ซึ่งเราก็ไม่ดูอีกเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ เออ ก็เลยยิ่งลังเลเข้าไปใหญ่ว่าจะอ่านดีหรือเปล่า เล่มเนี้ยเราเลยใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะหยิบมาอ่านจริงๆนะคะ เนื่องจากว่าเอ่อ นั่นแหละ อย่างที่บอกว่าลังเลอยู่สักพักกลัวว่ามันจะไม่ตรงจริต แต่พอหยิบมาอ่านจริงๆแล้ว เรากลับรู้สึกว่า เฮ้ย เราก็อินไปกับเขาได้นะ ถึงแม้ว่าเราจะแบบไม่ได้มีพื้นฐานในเรื่องของเทนนิส หรืออะไรมากมายเลยก็ตาม เพราะว่า เอ่อ ตัวนักเขียนเองเขาก็เล่าค่อนข้างง่ายอะค่ะ ไม่ได้ยัดเยียดข้อมูลอะไรมาก แต่ว่าก็อธิบายแบบค่อนข้างละเอียดในเรื่องของกฎเบสิกต่างๆอะไรเงี้ย ทำให้เราที่เป็นคนอ่านที่ไม่ได้อาจจะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องเนี้ย เออ อ่านตามได้ค่อนข้างเพลิน แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบว่า เออ มีแต่เรื่องเทนนิสมากจนเกินไปแบบ เขาเรียกว่าอะไร ยัดเยียดเรื่องกฎมากจนเกินไปจนเราแบบต้องพยายามแบบรีบอ่านทำความเข้าใจอะไรขนาดนั้น คือมันเรารู้สึกว่าเขาสอดแทรกมาได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาติค่ะ ผลการแข่งขันของแต่ละแมตช์เนี่ยจริงๆแล้วอะเรารู้สึกว่าถ้าแอบไปเปิดสารบัญน่ะน่าจะพอรู้เลยว่าตัวของนักเขียนเขาวางโครงเรื่องไว้ประมาณไหนทัวร์นาเมนต์นี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือถ้าอ่านสารบัญจะพอรู้เลยค่ะดังนั้นถ้าเกิดใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบไม่อยากอ่าน spoil ไม่อยากคิดไปเองไม่อยากตั้งแบบทฤษฎีอะไรใดๆทั้งนั้นเราก็แนะนำว่า ก็ข้ามสารบัญไปได้เลยไม่ต้องอ่านนะคะเพราะว่ามีความเป็นไปได้สูงค่ะว่าจะอ่านแล้วก็เดาแนวทางของเรื่องได้ ภาพรวมของ plot ก็คืองานสไตล์ Taylor Jenkins Reid นั่นแหละก็คือเป็นสไตล์ที่ plot ไม่ได้ไม่สนุกนะแต่ว่ามันได้มันไม่ได้มีความหวือหวามันไม่ได้หักมุมเวอร์วังอะไรขนาดนั้นเออมันจะเป็น plot ที่เน้นตัวละครมากกว่าให้ตัวละครมีความ shine อะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่าเล่มนี้ก็เป็นคล้ายๆกันกับเล่มอื่นๆที่เราเคยอ่านมาค่ะ มาพูดถึงตัวละครกันบ้างนะคะคือเรารู้สึกว่าเราชอบเอ่อใช้เวลากับตัวละครในหนังสือเล่มนี้นะตัวละครหลักอย่าง Carrie Soto เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบมีพัฒนาการในแง่ของแบบ ตัวละครค่อนข้างมากตั้งแต่เปิดเล่มจนถึงปิดเล่มเลยค่ะคือเขาเป็นตัวละครที่มีนิสัย feel แบบชอบเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยเป็น unlikable character ด้วยนะก็คือคนอ่านอย่างเราอ่านไปก็จะมีความรู้สึกทั้งอยากเอาใจช่วยแล้วก็จะรู้สึกแบบอยากหยุมหัวไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่ปากไวปากจัดแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบคนรักหรือความสัมพันธ์กับแบบเพื่อนอะไรเงี้ยแม้แต่เพื่อนในชีวิตเขาก็ไม่ค่อยจะมีด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากมายเป็นแชมป์นู่นนี่นั่นโน่นแต่ว่า ตัวเขากลับกลายเป็นไม่ใช่ขวัญใจสื่อมวลชนแล้วก็ไม่ได้เป็นขวัญใจแบบแฟนๆอะไรมากมายขนาดนั้นเลยค่ะแต่ว่า พอตอนท้ายของเล่มอ่ะเรารู้สึกว่าเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ในตัวของ Carrie Soto นะแล้วมันสนุกดีค่ะมันเหมือนได้ติดตาม journey ของเขาว่าเขาแบบเติบโตไปได้ยังไงบ้างนอกจากนี้นะคะอีกตัวละครหนึ่งก็คือโค้ชแล้วก็พ่อของ Carrie เนาะก็คือคาเวียร์คาเวียร์เนี่ยก็คือเป็นนักเทนนิสจากอาร์เจนตินาแล้วก็เหมือนย้ายมาอยู่ที่อเมริกาแต่งงานกับแม่ของ Carrie แต่ว่าแม่ของ Carrie ก็คือเสียชีวิตไปตั้งแต่เด็กดังนั้นนอกจากในฐานะโค้ชในฐานะพ่อแล้วว่าเขาก็เหมือนกึ่งๆว่าแบบต้องทำหน้าที่แบบในฐานะแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องดูแลลูกคนนี้แบบตั้งแต่เล็กจนโตเราก็จะได้เห็นเลยว่าเขาเหมือนปลูกฝังแครี่ให้เป็นแครี่ในวันนี้ได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยเออแล้วก็เขาเป็นคนที่มีความต่างกับแครี่นะคือแครี่จะเป็นคนแข็งๆใช่ไหมแต่ตัวของคาเวียร์เขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นขวัญใจ มวลชนนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์อะไรเงี้ยค่อนข้าง charming เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบแล้วก็วิเคราะห์เกมวิเคราะห์แบบคู่แข่งอะไรเงี้ยของแครี่ได้เก่งมากๆค่ะเออเขาเราส่วนตัวเรารู้สึกว่าเขาทำหน้าที่ได้แบบค่อนข้างดีเลยทั้งในฐานะพ่อแล้วก็ในฐานะโค้ชตัวละครอีกตัวหนึ่งนะคะที่เรารู้สึกว่ามีบทบาทอย่างมากในเล่มก็คือตัวของโบค่ะตัวโบเนี่ยเป็นนักเทนนิสชายที่อายุค่อนข้างมากแล้วไม่ว่าจะไปแข่งทัวร์นาเมนต์ไหนแบบแข่งแมตช์อะไรก็มักจะเป็นคนที่แบบ เป็นอะไรเป็นคนที่แทบจะแก่ที่สุดในทัวร์นาเมนต์นั้นๆเลยเออ feel ประมาณนั้นค่ะ ตัวของเขาอะแทบจะไม่เออเขาเรียกว่าอะไรไม่เคยลาวงการเลย แต่ว่าในอดีตอะก็เคยมีแบบเรื่องเกเรมีอะไรแบบน่าจะติดเหล้าอะไรเงี้ยด้วยนะคะ ตัวของโบกับแครีจริงๆแล้วเขาเคยเดทกันมาก่อนนะคะ เมื่อประมาณแบบสิบปีที่แล้ว แต่สุดท้ายแบบต่างคนก็คือต่างแยกย้ายไปมีชีวิตของตัวเองไป แต่ว่าที่สุดท้ายแล้วตัวโบต้องกลับมาอยู่ในชีวิตของแครีอีกครั้งหนึ่งเป็นเพราะว่าตอนนั้นอะแครีแบบกำลังพยายามหาคู่ฝึกซ้อมเพื่อที่จะซ้อมไปแข่งใช่ไหมเออเพื่อ defend แบบว่าสถิติของตัวเอง กลับกลายเป็นว่าตัวแครีหาใครเออมาเป็นคู่ซ้อมไม่ได้เลยเนื่องจากว่าตัวเองสมัยก่อนก็คือไม่ใช่คนที่แบบน่ารักอะไรขนาดนั้นไม่ได้ไม่ใช่คนที่เป็นมิตรหรือมีเพื่อนอะไรมากมายเออก็เลยไม่มีใครอยากเป็นคู่ซ้อมให้กับแครีเลยจนมาโบเนี่ยแหละค่ะที่เขาแบบเออยอมมาเป็นคู่ซ้อมให้เราก็จะได้เห็นพัฒนาการความสัมพันธ์ของคนสองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเคมีระหว่างกันด้วย เราอะรู้สึกว่าชอบเราส่วนตัวชอบ dynamic ความสัมพันธ์ของของแต่ละตัวละครในเล่มนี้มากเลยนะ ทั้งแบบในฐานะแบบพ่อกับลูกสาวเอ่อโค้ชกับแบบนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็อย่างแม้แต่ตัวของ เอ่อโบกับแครีเองอะไรเงี้ยนอกจากเคมีในเชิงแบบว่าความ romance แล้วว่าเรารู้สึกว่าเขาก็เป็นนักกีฬาสองคนที่แบบต้องมาติดอยู่ด้วยกันด้วย condition ที่คล้ายๆกันก็คือว่าเขาเหมือนมีอะไรบางอย่างที่อยากจะพิสูจน์ให้โลกรู้อยู่อะไรประมาณนั้นนะเออมันก็เป็น dynamic ที่แบบสำสำหรับเรานะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจค่ะ เราอ่านอ่านไปแล้วอะเลยรู้สึกว่าเล่มเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการมา comeback ของของตัวแครีอย่างเดียว แต่มันคือการ comeback ในฐานะโค้ชของของคาเวียร์ด้วย แล้วก็เป็นการ comeback ของโบด้วยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะเรียกว่า comeback ได้ไม่ค่อยเต็มปากเท่าไหร่ เพราะตัวเขาเองไม่เคยลาวงการเลย คือยังแบบยังไปแข่งนู่นนี่นั่นอยู่ตลอด แต่ว่าก็เรียกว่าเป็นการคืนฟอร์มเขาแล้วกันอะไรเงี้ยกลับมาสู่แบบว่าการแข่งแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยของเขาเลยค่ะ เรารู้สึกว่าหลาย ๆ เล่มของ Taylor Jenkins Reid ที่เคยอ่านมานะคะ มันจะมี feel บอกว่าความสัมพันธ์ที่มัน เหมือน toxic หน่อยๆเอออยู่ในเล่มมันเลยทำให้เกิดความดราม่าอีรุงตุงนางของความสัมพันธ์นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยอ่านไปแล้วรู้สึกแบบมันจะต้องมีความเครียดแต่เล่มเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ความสัมพันธ์เชิงเป็นมิตรอะขนาดนั้นเออมันยังมีความ toxic อยู่บ้างเล็กๆน้อยๆมีความดราม่งดราม่าอะไรอยู่บ้างแต่ว่า เราว่ามองภาพรวมหลักๆแล้วว่าความสัมพันธ์มันค่อนข้างเป็นในลักษณะ support กันค่อนข้างดีเลยเออแม้แต่กับคู่แข่งเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงมีจะมีมีความ bluff กันตลอดพยายามจะเอาชนะกันตลอด แต่มันก็เป็นในเชิงแบบ feel กีฬาเออเป็น bluff กันในเชิงกีฬามันไม่ใช่แบบอะไรที่มัน toxic ขนาดนั้นเอออ่านเล่มนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันสบายใจมากกว่าอ่านเล่มอื่นค่ะ พูดถึงสไตล์การเขียนนะคะ ก็ยังคงเป็นสไตล์ของ Taylor Jenkins Reid อยู่ก็คือเป็น feel แบบเล่าเรื่องราวของคนดังเนาะ achievement ของเขาความสำเร็จของเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ใส่ story ต่างๆ background เกี่ยวกับครอบครัว ความสัมพันธ์ เรื่องรอบข้าง เรื่องที่แบบคนนอกอาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสไตล์เนี่ยคือ Taylor Jenkins Reid เขาถนัดอยู่แล้ว แล้วก็เล่มเนี่ยก็ออกมาในสไตล์นั้นเหมือนกัน เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เขียนเรื่องให้ดูที่มันเหมือนจะไม่มีอะไรอะเออทำให้มันดูมีอะไรแล้วก็แบบน่าติดตามน่าอ่านได้ขนาดเรื่องเนี้ยอย่างที่เราบอกไปตอนต้นว่าเออเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทนนิสนะมันดูแบบมันไม่น่าจะ enjoy ได้เลยแต่เราในฐานะคนไม่ไม่ดูกีฬาไม่ไม่ดูเทนนิสก็ยังพูดได้เต็มปากว่าแบบเออมันมันสนุกนะสำหรับเรามันไม่ได้น่าเบื่อค่ะเออเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะเอาจุดโฟกัสของเราไปโฟกัสที่ที่เทนนิสขนาดนั้นที่ตัวกีฬาขนาดนั้นนะเออแต่เราพยายามแบบเวลาอ่านเราก็จะเป็น feel ประมาณว่าแบบ เออแมตช์นี้หรือว่าการแข่งขันเนี่ยจริงๆแล้วแบบมันสะท้อนอะไรมาให้ตัวละครบ้างอะไรประมาณนั้นเราอาจจะมองประมาณนั้นเราก็เลยเป็นคนที่แบบอ่านแล้วมันอ่านได้เพลินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็อย่างที่บอกไปเกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่าเออเขาเขียนออกมาทำให้แม้แต่คนที่ไม่ได้อยู่ในวงการก็สามารถที่จะอ่านแล้วอินไปด้วยได้เออเข้าใจกฎ basic ง่ายๆได้แล้วก็ enjoy ไปกับการแข่งขันได้เวลาเขียนตอนแข่งอ่ะเออเราก็รู้สึกว่าเขาก็แบบทำให้รู้สึกน่าตื่นเต้นดีเหมือนกันนะแต่ว่าเนื่องจากเราเป็นคนที่ไม่ได้ดูเทนนิสมาก่อนไงเราก็เลยไม่รู้ว่าในฐานะคนที่ดูมาพอมาอ่านแล้วอะรู้สึกแปลกๆบ้างไหมมันมีความ awkward บ้างไหมอะไรเงี้ยมันมีอะไรที่ดูแบบไม่เป็นธรรมชาติหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้เราอาจจะตอบไม่ได้นะคะอาจจะต้องให้คนที่แบบอยู่ในวงการเทนนิสมาคอมเมนต์ในส่วนตรงนี้นะแต่เราในฐานะคนที่แบบไม่ไม่รู้อะไรเท่าไหร่เลยอะเออก็อ่านแล้ว enjoy ได้ค่ะไม่น่าเบื่อแล้วก็รู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายอืมอีกอย่างหนึ่งนะคะเกี่ยวกับการเขียนในเล่มนี้ของ Taylor Jenkins Reid นะคะก็คือจะมีการแทรกภาษาสเปนแบบอาร์เจนตินาเข้ามาค่อนข้างเยอะมากมากเออตัวของคาเวียร์อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเขา <coughs> เป็นนักเทนนิสที่มาจากอาร์เจนตินาใช่ไหมแล้วก็เวลาเขาพูดกับแครีบางครั้งเขาจะพูดด้วยภาษาสเปนกันนะคะแล้วเป็นสเปนแบบอาร์เจนตินาด้วยนะเออเรา ส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาในการอ่านนะคะเนื่องจากว่าเออรู้ภาษาสเปนอยู่แล้ว แต่เราไม่แน่ใจว่าสำหรับบางคนที่ไม่ได้รู้สเปนมาบางทีมาอ่านบทสนทนาแบบนี้เยอะๆจะรู้สึกว่าแบบรำคาญหรือเปล่าอันนี้อาจจะตอบไม่ได้นะเออแต่ส่วนตัวเราไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องการทำความเข้าใจอยู่แล้วแต่ก็สามารถบอกได้อีกเหมือนกันว่าทุกๆบทสนทนานะคะเอ่อ คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นภาษาสเปนอะแต่สิ่งที่เขาพูดกันอะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากกับเนื้อเรื่องหรือว่าการเล่าเรื่องหรือ plot หรืออะไรมากมายดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าเอออ่านแล้วจะไม่เข้าใจเพราะว่าบทสนทนาอะไรที่สำคัญอะส่วนใหญ่แล้วอะเขาจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษค่ะหรือถ้าเกิดไม่เขียนเป็นภาษาอังกฤษมันจะมีการแบบเขียนแปลย้ำเป็นภาษาอังกฤษ อยู่แล้วในภายหลังเออเหมือนแครี่อาจจะคิดย้ำอีกรอบนึงแล้วคิดเป็นภาษาอังกฤษอะไรประมาณเนี้ยคือมันจะมีในลักษณะนั้นอยู่เรื่อยๆดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าเออมันจะมีอะไรสำคัญที่แบบอยู่ในบทสนทนาภาษาสเปนที่อาจจะไม่เข้าใจอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันแค่เพิ่มอรรถรสในการอ่านและทำให้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นว่าเพราะว่าจริงๆแล้วใช่เออคนที่แบบเป็นมาจากแบบลาตินอเมริกาหรือว่าคนที่ใช้ภาษาสเปนบางทีเขาใช้ภาษาสเปนที่บ้านกับลูกเขาจริงๆอะไรเงี้ยเออในความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้นก็ คิดว่าเขาก็อาจจะพยายามทำให้มันดูสมจริงในส่วนตรงนี้ อืมค่ะ ในเล่มนี้นะคะ การเล่าเรื่องอ่ะมันก็จะเล่าผ่านมุมของแครีเป็นหลักเนาะก็คือใช้ I นะคะ ก็คือแครีฉันแบบนู้นฉันแบบนี้ฉันเจออะไรมาบ้าง ฉันผ่านอะไรมาบ้างเออเราก็จะเราก็จะเห็นเรื่องราวทั้งหมดผ่านมุมของของตัวแครีแต่ว่าขณะเดียวกันเขาก็จะมีการแทรกเป็นคล้ายๆกับคอมเมนต์จากเอ่อ commentator วงการกีฬาต่างๆ เราเข้าใจว่าน่าจะเป็นเอ่อรายการวิทยุนะคะ เนื่องจากมันเป็นเหมือนเขาเขียนว่าเป็นเหมือน transcription เลยเดาว่าน่าจะเป็นถอดจากจากวิทยุเออก็จะมีแบบ commentator กีฬาต่างๆ ที่มาคอมเมนต์ตอนที่แครีประกาศว่าตัวเขาเองอะ่ะเอออยากจะกลับคืนสู่วงการ เราก็จะได้เห็นทั้งสิ่งที่ตัวของแครีเองเขาต้องเผชิญ แล้วก็สิ่งที่ Public หรือว่าแบบสาธารณชนเออเขามองยังไงเขาคิดเห็นยังไงอะไรยังไงนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะ ตัวของนักเขียนเองเขาก็พยายามที่จะแบบแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกับเล่มอื่นๆด้วยเหมือนกันนะคะ ผ่านแบบความสัมพันธ์ของตัวละคร อย่างตัวของแครีโซโตเองก็จะเคยแบบมีความสัมพันธ์กับผู้ชายที่ชื่อว่าแบรนดอนแล้วแบรนดอนอ่ะก็คือเป็นสามีของนีน่าริวาที่เป็นตัวเอกในเรื่อง Malibu Rising นะคะที่เราอ่านไปเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ตัวของนีน่าริวาเองอ่ะเออก็จะเป็นลูกสาวของมิกริวาซึ่งถ้าเกิดใครเคยอ่านเอ่อ Seven Husbands of Evelyn Hugo มาก่อน ก็จะรู้ว่าตัวของมิกอ่ะเป็นหนึ่งในสามีทั้งเจ็ดของเอเวลินค่ะ แล้วก็ <laughs> ยังไม่จบ สำหรับความสัมพันธ์กับเรื่อง Daisy Jones and the Six เนี่ย ก็จะมีตอนหนึ่งในใน Carrie Soto ที่ตัวของ Carrie เองเขาเอาหนังสือมาอ่านระหว่างรอแข่งขันอะไรประมาณนี้ค่ะเออแล้วหนังสือเล่มนั้นอะเป็นเหมือนแบบชีวประวัติของ Daisy Jones and the Six ค่ะเออทั้งหมดมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ ถ้าเกิดใครเคยอ่านเล่มอื่นๆมาก่อนก็จะเห็นแบบว่าเอ้ยมันมีแบบเป็น Easter egg อยู่ในในเล่มนี้ด้วยนะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ part ที่เป็นส่วนของการ spoil เรื่องนะคะ ก็อยากจะมาขอสรุปแบบ wrap up อีกทีหนึ่งว่าแบบเออเรารู้สึกยังไงกับเล่มนี้บ้างจริงๆ คือเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ชอบ แล้วก็เล่มเนี้ยเราให้ ห้า ดาวไปเลย ถ้าเทียบกับงานของ Taylor Jenkins Reid ทั้งหมดที่ผ่านมา คิดว่าน่าจะเป็นเล่มที่ชอบมากที่สุด ที่เคยอ่านมาเลย <laughs> เออ คือส่วนตัวจำตอนที่อ่าน Evelyn Hugo กับ Daisy Jones and the Six ได้ไม่มากเท่าไหร่ เออ รู้แค่ว่าสนุกแหละ แต่เรารู้สึกว่าเล่มเนี้ยให้อะไรกับเราหลังจากอ่านมากกว่าค่ะ ณ เวลานี้ถ้าถามเราตอนนี้นะ เออ มองย้อนกลับไปแล้วอะเรื่อง Carrie Soto is Back อะเป็นเล่มที่เราชอบที่สุดของนักเขียนคนนี้ค่ะ จุดที่เราชอบนะคะ ก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นิดนึงว่าเออเราชอบเรื่องของพัฒนาการตัวละคร โดยเฉพาะตัวหลักอย่างอย่าง Carrie Soto เรารู้สึกว่าทุกๆทัวร์นาเมนต์ทุกแมตช์ที่เขาแข่งเอ่อเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งในคอร์ตแล้วก็นอกคอร์ตเทนนิสอะมันทำให้ตัวละครตัวเนี้ยเหมือนแบบ พัฒนาไปได้อีกอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าถึงแม้ว่าเขาจะอายุแบบสามสิบเจ็ดปีแล้วอะเออแต่มันการเติบโตของคนอะเออมันไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอายุเลยอะเออเราสามารถเติบโตได้ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม เรารู้สึกว่านี่คือ message หนึ่งที่เราได้จากจากเล่มนี้ค่ะเออก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครคิดว่าอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็ไม่อยากฟังในส่วนของ spoil นะคะ ก็สามารถปิดวิดีโอนี้ไปได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเออไม่ได้ไม่ได้มาย spoil นะคะ หรือว่าคิดว่าไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถดูต่อได้เลยค่ะ ค่ะ มาถึงส่วนที่เป็น spoil กันบ้างนะคะ เอิมสำหรับเรานะ สิ่งที่รู้สึก เล่นกับความรู้สึกเรามากที่สุดน่าจะเป็นความสัมพันธ์ของแครีกับพ่อเขาค่ะ โดยเฉพาะตอนที่แบบ พ่อของแครีป่วย แล้วตอนนั้นอะแครีเหมือนเหลือเวลาอีกไม่กี่อาทิตย์คือเขาต้องไปแข่งวิมเบิลดัน สุดท้ายเขาต้องไปแข่งคนเดียว เพราะว่าพ่อเหมือนต้องรักษาตัวต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการพักฟื้นอะไรเงี้ย เออเขาเลยต้องแบบไปแข่งคนเดียว แล้วสุดท้ายเขาชนะกลับมาได้อะไรเงี้ย แล้วพอเขาชนะกลับมาได้พ่อจะแข่ง ยู เอส Open กลายเป็นว่าพ่อเขาอะตาย คือตอนแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ย พ่อเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ สุดท้ายแบบเออโล่งใจได้ว่าเออเขาไม่เป็นไรเขาแค่แบบว่าไป ไปเป็นโค้ชข้างสนามให้แครีไม่ได้นะในวิมเบิลดัน แล้วเราคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวก็คงเตรียมแข่ง ยู เอส Open แต่ปรากฏว่าอ่านไปอ่านมาเอ้าพอจะแข่ง ยู เอส Open กลายเป็นแบบพ่อเขาตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าฉากนั้นเรารู้สึกไม่นะ เออ แล้วตอนนั้นอะเราจะเห็นได้เลยว่า วิธีการเล่าเรื่องมันเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ คือตอนแรกจากเล่ามาแบบเรื่อยๆใช่ไหม ตรงนั้นมันจะมีความรู้สึกเบลอๆไปเลยอะ ทุกอย่างเหมือนผ่านไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งเราเข้าใจว่ามัน สะท้อนมุมมองการเล่าของของตัวละครหลักอย่างอย่างแครีด้วยว่าตอนนั้นชีวิตเขาเบลอจริงๆ เขาเหมือนแบบ ไม่รู้จะหันไปทางไหนเลยคือทุกอย่างแบบผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆ วิธีการเล่ามันจะเร็วมากค่ะ คืออ่านไปแล้วจะรู้เลย และจุดนั้นแหละทำให้เรารู้สึกว่าเรา appreciate ตัวละครอย่างโบขึ้นมาเลย จากตอนแรกที่ดูเหมือนแบบ น่าจะเป็นแค่ love interest ใช่ไหม คนที่แบบว่าเป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ย แบบว่ามา เดทกับแครีอะไรนู่นนี่นั่น แต่กลายเป็นว่าเราได้เห็นเลยว่าเขาอยู่เพื่อแบบ ตัวแครีจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เออเขาพยายามจริงๆ เขาไม่ทิ้งเลยจริงๆ แล้วมันสะท้อนนิสัยหรือว่าบุคลิกของเขาในในในฐานะนักเทนนิสด้วยเหมือนกันนะว่าแบบเขาคือผู้ชายที่แบบไม่ว่าจะอยู่แก่เท่าไหร่ก็คือยังไม่ทิ้งวงการเทนนิสอะไรเงี้ยก็ยังคงแบบป้วนเปี้ยนอยู่ตลอดเวลา he sticks around เออเหมือนกับที่เขาก็ยัง stick around Carrie ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าณวันนั้นอะแครีจะแบบ เบลอมากๆก็ตามเออเขาเป็นคนที่แบบประคับประคองแล้วก็พยุงแครีจนสุดท้ายสามารถมาแข่งที่ ยู เอส Open ได้ เรารู้สึกว่าหลายฉากมันมีพลังมากๆนะคะ โดยเฉพาะฉากที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับกีฬาอะไรเงี้ย ตัวเราเองไม่ค่อยดูกีฬาเท่าไหร่ แต่ก็พอเข้าใจความรู้สึกนั้นได้ เพราะว่ามันมีบางแมตช์ที่เราดูเหมือนกัน เช่นบอลโลก โอลิมปิก อะไรเงี้ย เออ ก็มีอยู่บ้าง ก็เลยเข้าใจความรู้สึกนั้น ตอนที่ตัวของแครีเขาได้แค่แบบเข้าไปชิงชนะเลิศตอนวิมเบิลดันอะแค่มีประโยคสั้นๆ ง่ายๆขึ้นเขียนขึ้นมาว่าแบบ Carrie Soto advanced to championship final แค่เนี้ย คือคนอ่านอย่างเราคือแบบ <gasps> โอ้ รู้สึกแบบ เออ มันเป็น เป็น เป็นประโยคที่มีพลังมากเลยนะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเราติดตาม การฝึกซ้อมของของตัวละครตัวนี้มาตลอดอะไรเงี้ย เห็นว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ต้องเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ย เออ รู้ว่าก่อนหน้าเนี้ยเขาต้องแบบสภาพจิตใจเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เออ เราเห็น journey เขามาตลอด เพราะเห็นแค่ประโยคนี้ว่าเขาผ่านไปในรอบชิงชนะเลิศได้แล้ว คนอ่านอย่างเรามันก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยมัน ฮึดไปด้วยเลยอะเออ รู้สึกตื่นเต้นไปด้วย ก็เลยรู้สึกว่าฉากเนี้ยก็มีพลังเหมือนกัน แล้วก็ฉากส่วนใหญ่ของการแข่งขันโดยเฉพาะเอ่อแมตช์ที่มันเป็น deciding match เอออย่างหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงก็คือตอนจบ คือเราชอบตอนจบนะที่เขาวางให้ตัวของแครีไม่ชนะนิกกี้ชานในการแข่งขัน ยู เอส Open ทำให้ตัวเขาไม่สามารถที่จะแบบรักษาสถิติของตัวเองไว้ได้ ไม่สามารถเป็นเจ้าของแบบเอ่อ Grand Slam Titles ที่มากที่สุดได้อะไรเงี้ยค่ะ เออ เราชอบที่มันจบแบบนั้นนะ วินาทีที่เขาแบบ เออเหมือนระลึกได้ว่า เฮ้ยเขาทำมาพอแล้วอะเขาแบบยินดีและยินยอมที่จะปล่อยตำแหน่งนี้ไป เออ จะไม่แบบกลับมา defend มันอีกแล้วอะไรเงี้ยวินาทีนั้นนะเรารู้สึกเหมือนเป็นแบบ enlightenment อะไรบางอย่างของตัวละครเลยมันเป็นวินาทีของการยอมรับตัวเองจริงๆนะ เออ ว่าแบบ เขาไม่ได้ยอมแพ้นะ จริงๆแล้ว เออ เขาไม่ได้ยอมแพ้ว่า เออ ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันไม่อยากแข่งแล้ว ฉันจะไม่ทำอีกต่อไปแล้ว คือมันไม่ใช่ feel นั้นอะเออ แต่มันเป็นการยอมรับมากกว่า เออ ไม่ใช่ยอมแพ้ แต่เป็นการยอมรับว่าแบบ เออ ฉันเหนื่อยแล้วนะ เพราะว่าฉันแบบทำมาพอแล้ว ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ย ฉันที่ทำมาคือมันเพียงพอแล้ว เรารู้สึกว่าแบบ ความรู้สึกเหมือน I'm enough แล้วอะเออ เราเลยรู้สึกมันเป็นอะไรที่ powerful แล้วก็เป็น message ที่เราแบบได้มาจาก หนังสือเล่มนี้เออที่เรารู้สึกว่ามันจะอยู่กับเราไปอีกนานนะคะ ฉากแพ้ของทั้งตัวเอ่อแครีแล้วก็โบใน ยู เอส Open เรารู้สึกว่ามันเป็นการ ปิดฉาก พวกเขาในฐานะนักเทนนิสอะปิดฉากได้แบบสง่างามมากๆ แล้วตัวของคาเวียเองถึงแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ผลงานครั้งเนี้ยก็ต้องถือว่าเป็นผลงานที่แบบดีที่สุดในชีวิตของเขาเลย ไม่ใช่แค่ในฐานะโค้ชด้วยนะ แต่ว่าเป็นในฐานะพ่อของแครีด้วยอืมเราไม่แน่ใจว่าควรจะแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้กับใครดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบงานของ Taylor Jenkins Reid อยู่แล้ว แล้วก็ กำลังลังเลใจอยู่ว่าจะอ่านดีไหมกลัวว่าการอ่านเกี่ยวกับกีฬามันจะน่าเบื่อหรือเปล่า ส่วนตัวเราอยากจะบอกจากประสบการณ์ว่าส่วนตัวไม่ได้รู้สึกมันน่าเบื่อ แต่ถามว่ามีคนที่อ่านแล้วรู้สึกเบื่อไหม มีอยู่แล้วนะคะ ก็ดูรีวิวมาอ่านรีวิวมาก็เห็นหลายคนที่เขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีแต่เทนนิสคือมันน่าเบื่ออะไรเงี้ยเออแต่ส่วนตัวเราไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นคนไม่ดูกีฬา ไม่ติดตามข่าวสารกีฬามากมายเท่าไหร่ก็ตาม ก็ยังรู้สึกว่ายัง enjoy กับเรื่องนี้ได้อยู่ แล้วก็ถ้าเกิดใครเป็นคนชอบหนังสือ feel แบบ character driven story อะหนังสือที่เน้น ตัวละครมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออเรารู้สึกว่าก็เป็น อีกเล่มหนึ่งที่ที่น่าสนใจ เพราะเราจะได้เห็นพัฒนาการตัวละครค่อนข้างเยอะ และทั้งหมดนะคะก็เป็นความคิดเห็นของเราที่มีต่อเรื่อง Carrie Soto is Back นะคะของ Taylor Jenkins Reid ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ